สวัสดีค่ะ พบกับจุ๊บแจงเช่นเคยนะคะ ในช่วงผู้หญิงสวยเป็นค่ะ สวัสดีค่ะนุกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่โจ๊ก
สวัสดีค่ะพี่โจ๊ก
การ์ตูน โอ้โห วันนี้สีสันสดใส
อ่าใช่ค่ะต้อนรับวันจันทร์อย่างนี้นี่
สดใสค่ะตอนใช่
หวาน
คะ
แล้ว
มากๆ
พี่จุ๊บก็อ่าใช่
แต่สู้ผ้าพันคอพี่โจ๊กไม่ได้
<laughs> ทำไมคะทำไม
แพ้เลยค่ะสีสันแรงมากค่ะแต่น่า
น่ารักค่ะพี่
แหม
รักดีค่ะ
สดใส
อายุเพิ่งจะยี่สิบแปดเอง
อุ๊ยจริงเหรอคะอยากจะกระซิบบ
อื ม
<laughs> ว่าไงคะ
อกพี่จุ๊บว่าพี่ที่ออฟฟิศเราอะค่ะเขามีเกมสนุกๆให้พี่ที่ออฟฟิศเนี่ยเล่นกัน
ค่ะ เกมอะไรคะ
มองไปด้านกระดานฝั่งนู้นเลยค่ะเห็นไหมคะเขาทายกัน
ว่า
ทายอายุ
ค่ะ
ทายอะไร
พี่จุ๊บ
ทายอายุพี่จุ๊บเห็นไหมคะมีรางวัลมูลค่าสามสิบห้าบาทบวกไข่เจียวแล้วก็น้ำหนึ่งขวดใครที่ขายถูกรับไปเลยรางวัลนี้
คะ อ๋อจริงเหรอ น่าเกลียดมาก น่าเกลียดมาก
เห็นไหมคะ
น่าเกลียดมาก
เดี๋ยว
บอกเลยนะ บอกใบยี่สิบแปด
ค่ะ
อ
อุ๊ย
ยี่สิบแปืด
ม
เอ๊ะ
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดแสดงว่าไม่มีไม่มีคนไม่มี
ค่ะ
ไม่มีใครถูกอุ้ยมีแต่ทายอายุน้อย
คนถูกนะคะไม่มีคนถูกเลย
บางคนทายสิบห้าเองนะเอ้ยมีเปล่า
อ่า ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เห็นไหมคะเป็นเกมสนุกสนุกออฟฟิศเล่นค่ะ
แล้ว ใช่ค่ะก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเฉลยกัน เ
อ่
ค่
พราะว่า
า
ะ
เดือนหน้านี่รู้สึกว่าโห เอ็มซีพิธีกรของเรานี่แบบว่าวันเกิดกันเยอะ
ครบรอบเท่าไหร่คะ อ๋อ
น้อง
ค่ะ
ค่ะ
การ์ตูนก็เก
คิ่ะ
ด แล้วก็พี่แจงก็เกิด แล้วใครอีกนะ
อืม
พี่เอกกี้พี่เอกกี้
พี่เอกกี้อุ๊ย
โอ้ย
ก็
เอกวิมล
เกิดเดือน
อ๋อเอก
เหรอจ๊ะ
เดียวกัน
เอกวิมล
วิมล
เอวิมล
ใช่ค่ะ
เกิด
ค่ะ
เกิดกันเยอะเลย
น้อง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 เกิดค่ะ
ค่ะ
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 นะคะ ก็วันนี้นะคะในช่วงผู้หญิงสวยเป็นนะคะ เราก็จะมาเตือนภัยกันก่อน
ค่ะ
อืม
สิ่งแรกเลยนะคะ ก็คือว่าเวลาเราขับถนน พฤติกรรมที่แบบว่าก้าวร้าว เวลาเราขับรถบนท้อง
อืม
อืม
ถนนน่ะ
ค่ะ
เราสังเกตว่าเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่เฉพาะคนขับรถเก๋งส่วนตัว
ค่ะ ค่ะ
อืม
เขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี้ยจะรถเมล์เขียวที่
อ๋อ
อ๋อใช
ขับบอกว่าปาดซ้าย่ปาดขวาปาดขวาปาดซ้าย
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่
แต่
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เขาบอกว่ารถปอรถตู้เนี่ย
โอ
สุดย้อดที่สุด
ใช
ค่ะ
ค่ะบางทีแบบว่าเอ่อก็เมื่อเช้านี้ฟังรายการนะคะ
่
เขาก็บอกว่าเขาก็ขับรถอยู่เฉยๆแล้วเห็นว่าถนนโล่ง
ค่ะ
อืม
พอถนนโล่งปุ๊บก็ตบไฟ
ค่ะ
ตบไฟแล้วก็เหมือนไปปาดหน้าเขา พอ
อ้าว
อืม
ปาดเขาไปนิดนึง ทีนี้อ่ะเขาไม่ยอมเลยนะคะก็
ค่ะ
ค่ะ
คือว่าแบบเร่งเร่งด้วยความเร็ว เร่งด้วยความเร็วแล้วก็มาปัดหน้าอีก
อ๋อ
อุ๊ยนี่รถใหญ่เลยนะคะ
ปัดไปปัด รถใหญ่ปัดหน้าแล้ว
โอ้โ
ค่ะ
ก็เป็นผู้หญิงขับด้วยนะคะ
ฮ
อ้าว
เขาก็โทรมาแจ้งว่า
ค่ะ
เอ๊ะทำไมอย่างนี้ แล้วก็กดกระจกเลยนะเจ๋งมากนักหรอ
ค่ะ
อะไรอย่างนี้
โอ้ยจริงเหรอคะ
คือบอกว่าพฤติกรรมแบบว่าก้าวร้าวมาก แล้วทีนี้ก็คือว่าเอ่อน้องผู้หญิงก็จะแบบตกใจไงคะว่าอุ้ยเออไม่ได้แบบคิดจะมีปัญหาเห็นว่า
ค่ะ
ค่ะ
ถนนมันโล่ง ถนนโล่งก็เลยนี้ก็เลยปาดปาดไปเพื่อ
อืม ค่ะ
อ๋อ
จะแซง เพราะว่าเออมันไม่ได้แบบว่าอุ้ยถ้าเกิดว่ารถมันติดมากแบบปาดกระทันหันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่นี้
อาใช่ ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เราต้องบอกเลยว่าพฤติกรรมพวกนี้คือบอกว่าบางครั้งเนี่ยต้องมีน้ำใจ เรา
ใช่
ค่ะ
คิดว่าถนนเนี่ยคือบ้านของเรา
ค่ะ
ถ้า
อืม
อืม
เกิดเราไม่จัดระเบียบสังคม ไม่จัดระเบียบตัวเองในการขับรถ
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะแบบไม่น่าอยู่ เพราะว่า
ใช่
ถนนเนี่ยบางทีแบบว่าคนที่ใช้ถนนบ่อยที่สุดก็คือคนขับรถแท็กซี่
อืม
คนขับรถเมล์รถตู้
รถตู้ด้วย
รถโดยสารทั่วไปเนี่ยก็คือว่าเหมือนคุณเนี่ยอยู่ในบ้าน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถนนเนี่ยคือบ้าน ถ้าคุณไม่จัดสรรการแบบว่าการขับรถที่ดีมีมารยาทเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
มันก็เหมือนกับทำให้บ้านบ้านเราเนี่ยสกปรกไม่เป็น
ใช
อืมใช่
ระเบี่ ยบ
ใช่ค่ะ
คืออย่างเงี้ยคุณก็ไม่ต้องไปทำอะไรละ ถ้า
ค่ะ
ค่ะ
บ้านของคุณไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ฝากเอา
ใช่
ค่ะ
ไว้นิดนึงนะคะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยการเราขับรถแล้วมีอีกกรณีหนึ่งนะที่พี่เคยเจอ
ค่ะ
ค่ะ
อยากจะเล่าเพราะว่าฟังเมื่อเช้านี้แล้วรู้สึกเลยว่าเหตุการณ์เมื่อก่อนนี้จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ฝน
ค่ะ
ค่ะ
ตกหนักๆแล้วน้ำท่วมน้ำท่วมตรงถนนเส้นรัชดา
ค่ะ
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 แล้วคือแบบมันท่วมลึกมากแล้วบางคนขับรถเก๋งขับอะไรอย่างเงี้ยก็จะปาดแบบว่าเพื่อจะหลบหลบไม่ให้น้ำเข้ารถไงคะ
อืม
อืมค่ะ
ค่ะ
แล้วเขาก็ปาดกันไปปาดกันมาแล้วมีคนเอามีดออกมาแทง
ว้าย
เฮ้ย
ถือมีดออกมานะคะแล้วก็มาแทงเข้าไปในกระจกอะ
ค่ะ
เฮ้ย
โอ๊ย
แบบว่าเขาเปิดกระจกเหมือนก็อาจจะเถียงกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถือมีดออกมาแล้วก็แทงแทงแทง
ค่ะ เฮ้ย
อันเนี้ย
อืม
คือไม่เข้าใจเดี๋ยวนี้กลายเป็นว่าบ้านเมืองเราคือแบบว่า คือ
คนมันอารมณ์ร้ายยิ่งขึ้นใช่
ใช่
ใช
ไหมคะอะไร
่
ๆความอดทนต่ำ
นิดๆหน่อยๆคือไม่ยอมไม่ยอมกัน
ไม่ยอมเลยก็ถึงก็ถึงอยากจะฝากเอาไว้นะคะว่าบางครั้งเนี่ยอะไรที่อดกลั้นได้
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
คือแบบว่าปล่อยวางได้ก็ต้องปล่อยวางไม่งั้นมันก็จะ
ค่ะ
ค่ะ
แบบรุนแรง
ใช่เดี๋ยวย้อนกลับ
ใช
ใช่ค่ะ
่
มาเรื่องของคนขับรถ
ค่ะ
โดยสารประจำทางกันนิดนึงนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้การ์ตูนคิดว่าน่าจะฝากไปถึงหน่วยงานที่รับผิดชอบ
ใช่ค่ะ
เวลาเขาจะรับสมัครคนที่มาขับรถเนี่ย
อืม
ควรที่จะตรวจสอบเรื่องของนิสัยใจคอก่อนใช่
ใช
ถูก
ไหมคะว่าถ้าเกิดว่า
่
ใช่
คุณอยากจะทำงานบริการแบบนี้คุณต้องมีใจรักจริงๆ
ค่ะ
แล้วก็
อืม
ใช่
อารมณ์ต้องไม่ฉุนเฉียว
อารมณ์ต้องไม่ฉุนเฉียวจริงๆค่ะ
อันนี้จำเป็นมาก นะคะต้องฝาก
ใช่ค่ะ
เพราะว่า
ไว้
บางทีแบบว่าเราเห็นเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่บางครั้งเนี่ยคือมันสำคัญ
ค่ะ
อืม
เพราะเช้าขึ้นมาทุกคนออกมาก็ต้องขับรถ
ใช
ออกมาบน่ท้องถนนต้องไปธุระปะปังไป
ค่ะ
ค่ะ
ทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะคะเราต้องเริ่มที่ตัวเราก่อนเราอย่าไปหวังว่าคนรอบข้างต้องมาเห็นใจเราเราต้อง
อืม
ค่ะ
เห็นใจคนอื่นก่อนแล้วเขาก็จะแบ่บมารวม
ใช
ใช่คือเข้าใจว่าแบบออกบ้านก็เครียดอะ
กัน ค่ะ
ใช
เครียดใช่
ต่างคนต่างมีปัญหา
่
ใช
ชีวิตอะแล้วยิ่งต้อง
่
ค่ะ
ไปขับรถยิ่งเมืองไทยรถติดอีกอะยิ่ง
ถูก
ค่ะ
เครียด
ต้อง
คือแบบว่าอย่าพาลแล้วกันนะคะ
ใช่ค่ะ
อย่าพาน
ใช
ใช่
จริงๆใช่อย่าพาน
คือแบบว่าอารมณ์เสียก็คือเก็บกดไว้นึงคนนิดนึงคนเดียวอย่าไปลงกับคนอื่น
ใช่ ถูก
ใช่
อืม
ค่ะ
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 นะคะแล้วอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่จะฝากไว้เขาบอกว่าทีวีเนี่ยในอนาคตอ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อาจจะมีส่วนใหญ่เนี่ยเราจะรู้ใช่ไหมทีวีเนี่ยมันจะมีภาพเสียง
ภาพเสียง
อา
แต่เดี๋ยวนี้
อืม
ใช่
จะมีกลิ่น
โอ
เฮ้ย
จ้ริงๆ
เหมือนรายการอาหารแล้วเราจะได้รับ
ใช่ใช่
ถูก
กลิ่นเลยเหรอคะ
ใช่ถ้าเกิดสมมุติเราดูว่าคนกำลังจะรับประทานพิซซ่าเนี่ยกลิ่น
เฮ้ย
ค่ะ
พิซซ่าก็จะออกมา
จริงเปล่า
โอ
จ้ริงๆ แล้วก็
เจ๋งมาก
จะดีไหมเนี่ย
แล้วก็ดูภาพนะคะ
<laughs>
ภาพออกมาเนี่ยเห็นว่าเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ
ค่ะ
ผู้หญิงเดินผ่านเนี่ยใส่
ค่ะ
อืม
น้ำหอมก็จะเห็นมีกลิ่นของผู้หญิงคนนั้นนะเข้ามา
เฮ้ย โอ้โฮ
จริงๆค่ะ เขามีการวิจัยนะคะของรัฐแคลิฟอร์เนียนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เขาบอกว่าด้วยต้นทุนเนี่ยของเกาหลีใต้เนี่ยเป็นคนออกต้นทุนให้ในการ
อืม
เกาหลี อ
คิดค้น
อื
แล้วก็จะ
า
ม
คิดค้นกลิ่นเนี่ยประมาณพันกว่ากลิ่น
โอ้
ว้
พันกว่ากลิ่นเลยนะคะว่าจะมีกลิ่นเนี่ยที่เป็นสารสังเคราะห์เทียมอะค่ะเอา
ค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วเขาก็จะมีแบบว่าเหมือนกับวัตถุอะติดไว้ข้างข้างข้าง
อ๋อเขาจะ
ข้างทีว
ทีวี
สังเคราะห์
ี
ใช่ค่ะ
กลิ่นให้มันตรงกับภาพ
ใช
อ๋
แล้วปล่อยออกมา
่ ถูกต้องค่ะ
อ
อ๋อค่ะ
แล้วก็จะติดไว้ข้างทีวีพอเวลาแบบว่าเหมือนกับว่ากระแสไฟผ่านขดเส้นลวดก็จะ
ค่ะ
ค่ะ
แบบว่าไปไปเหมือนกับว่ากระตุ้นออกมาจากตรงนั้นนะคะ
เหมือนกระตุ้น อ๋อ อ๋อ
พอเวลาเราแบบได้ได้สัมผัสใช่ไหมคะภาพเสียง
ค่ะ
ทีนี้กลิ่นก็ได้สัมผัส
โอ้โ
ก็คือ
อืม
ฮ
ว่าครบถ้วนทีนี้คน
ค่ะ
ค่ะ
ก็ไม่ต้องออกไปไหนแล้วอยู่บ้านดูทีวีประหยัด
ค่ะ
นั่ง
จริงๆนะคะ
มี
ดูรายการอาหาร
อ่า
ค่ะ
<chuckles>
เขาบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาออกมาเลยนะคะพวกนักนักนักวิจัยเนี่ยเขาบอกว่าทำไม่ยากเพียงแต่ว่าตอนนี้กำลังรอรอวันที่จะเปิดเพราะว่าตอน
ค่ะ
อืม
นี้เนี่ยคือใกล้แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ใกล้แล้วนะคะอีกหน่อยก็เราก็แบบซื้อทีวีทีวีพวกนี้ก็จะเก่าไปแล้วนะ
ใช
ต้องมี
อ๋อ
ที่บ้านมีเปล่ามีกลิ่นหรือเปล่า
่ มีกล่องกลิ่นติดหรือเปล่า
ค่ะ
ใช่
อะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่เพื่อนก็ตลกอีกบอกเอ้า
เออ
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าในฉากเนี่ยคือแบบว่าเป็นฉากไปเข้าห้องน้ำแล้วท้องเสีย
เออใช
นั่นสิ
ทำยังไง
่
คะ
อ่ะแล้วในฉากเนี่ยต้องกินส้มตำปลาร้า
อืม
อ๋อ
แล้วจะยังไงกลิ่นก็คงจะเหม็นนะ
เออ
กินทุเรียนอย่างเงี้ย
หรือไม่ก็เขาอาจจะหลีกเลี่ยงกลิ่นพวกนี้ก็ได้อาจจะ
ใช่ใช่ อาจจะมีการตั้ง
ใช่
แค่เอาอา
ค่าได้ว่า
ใช่ค่ะ
ใช่ อะไรอย่างงี้
จะไม่เอากลิ่นอันไหนยังไง
อืม
ค่ะ อุ๊ยแต่ถ้ามีจริงก็ดีเลยนะคะ
อืม
ดี
ดี
ใช
นะแต่ว่า
่
ค่ะ
พอพอแบบว่าเราอ่านดูแล้วแบบเอ้ยเรื่องนี้มันต้องเอามาคุยนะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าอีกหน่อยเนี่ยวิวัฒนาการเทคโนโลยีมันทันสมัยขึ้นก็
ใช่
ค่ะ
คือว่าจากที่เราเคยรับแต่ภาพแต่เสียงพอได้กลิ่นแล้วมันจะได้อรรถรส
ค่ะ
ค่ะ
ได้
อืม
ใช
อรรถรสแบบ
่
ค่ะ
เวลากลางวันอย่างเงี้ยถ้าสมมุติว่าน้องการ์ตูนพูดถึงเรื่องแบบอาหารอย่างเงี้ย
ค่ะ
อาหารก็จะลอยมาคนที่ดูทีวีก็อยากจะรับประทาน
ค่ะ
อา ใช
ก็คือว่า
แต่หนูว่าก่ลัวคนที่จะอ้วนเพิ่มขึ้นเนี่ย
ถ
อ๋
สิคะ
ูกและอีกหน่อยนะพี่ว่านะถ้าเกิดว่ามีกลิ่นออกมานะ
อค่ะ
ค่ะ
รายการอาหารจะฮอต
โอ้
ผุด
ฮิต
ใช่
กันแบบว่า
มาก
ใช่ค่ะ
อืม
จะฮอตฮิตมาก
ใช่
ใช
แล้วจะเป็นอะไรที่แบบว่าใครๆ
่
คนอยากจะทำใช
ก็อยากจะทำ
ใช่เมื่อกี้พูดถึง
ใคร
่
น้ำหอมหนูคิดถึงเอ่อธุรกิจผลิตน้ำหอม
อืม ใช่ค่ะ
เขาต้องแบบว่าได้ประโยชน์มาก
ใช่
ได้
เลย
ค่ะ
ประโยชน์
อืม
ค่ะ
ก็เลยบอกว่าเออเนาะเอาไว้รอดูนะคะว่าจะมี
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องดีๆเกี่ยวกับวงการโทรทัศน์เมื่อไหร่นะคะ
พี่จูบถ้าเกิดว่ามีถึงขนาดนี้แล้ว
อืม
อยากขออีกนิดนึงนะคะสำหรับคนที่อยากจะพัฒนาเรื่องของเทคโนโลยีจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
เอาแบบอนาคตหยิบดาราออกมาจากในทีวีเลยได้ไหม
วาย <chuckles>
อุ๊ย อันนี้อันนี้เดี๋ยวนี้เขามีแล้วนะภาพสามมิติ
มาแบบ โอ้
อ๋อไม่
อะไรก็เป็นสามมิติ
หนู
ภาพ
สาม
อยากได้
เสมือน
มิติ
แบบว่าตัวเป็นๆออกจากทีวีเลยได้
จริง
เอ๊ะเด็กคนนี้พอเวลาชอบ
ไหมคะ
อันนั้นต้องรอยุคโคลนนิ่งให้ได้ก่อน
ชอบพระเอกคนไหนก็หยิบมาเลยใช่ป่ะ
อาใช่ค่ะ
<chuckles>
แบบหยิบออกมาเลยอะไรอย่างงี้
เอ๊ะ เอ๊ะอันนี้ อันนี้ต้องเป็นโดเรมอนแล้วนะ
หรือว่าเรื่องของอาหารการกินก็ได้พี่จุ๊บ
ใช่
ใช่
ถ้าเกิดว่ามันหยิบออกมาได้จริงๆนี่ไง ก็หยิบออกมาเลยอะไรอย่างงี้
อ่า ใช่ไหม
อ๋อ
อันนั้นอนาคตอนาคต
ค่ะ ค่ะใช่
อนาคตมาก <chuckles>
อนาคตมากๆแต่อันเนี้ยใกล้ละเรา
<laughs>
ๆค่ะ
คงจะได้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 
ค่ะ
อืม
กลิ่นนะได้กลิ่นจาก
อาค่ะ
ค่ะ
ทีวีนะคะและอีก
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องหนึ่งที่นำมาฝากกันนะคะสำหรับคนที่นอนไม่ค่อยหลับนอน
อืม
อืม
ไม่หลับเครียด
ค่ะ
ค่ะ
เขาบอกว่ามีนักวิจัยนะคะเขาบอกเลยนะคะจากมหาลัยเจนีวานะคะเขาบอกว่าการนอนเปล
นอนเปล
คุณเปล
นอนเปลเนี่ยค่ะจะช่วยทำให้หลับลึก
อืมค่ะ
แล้วก็หลับง่ายกว่าคนที่นอนเตียง
เอ๊ะ ทำไมอะ
อืม
เพราะว่าอาจจะเขาก็บอกว่ามหัศจรรย์เหมือนกัน เพราะว่า
ค่ะ
นักวิทยาศาสตร์ก็บอกตื่นเต้นมาก เพราะว่าอาจจะไปเข้ากับจังหวะที่แกว่งไกวแล้วมันไปเข้ากับคลื่นสมองหรือ
อ๋อ
อ๋ออันนั้นเป็นไปได้ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยทำให้แบบว่าจังหวะ มันก็เลยแบบว่าหลับได้เร็วขึ้น
ค่ะ
อืม
จากตามปกติเราอาจจะแบบว่าโอ๊ยสิบนาทียี่สิบนาทีก็ยังไม่หลับสักทีเครียดนู่น
ค่ะ
อืม
เครียดนี่เขาบอกว่าแบ่งกลุ่มเลยนะคะสองกลุ่มเอาผู้ชายที่นอนเปลกับนอนเตียงเขาบอ
ค่ะ ค่ะ
อืม
กว่าผู้ชายที่นอนเปล
ค่ะ
หลับเร็วมากประมาณ หนึ่งถึงสาม
อ๋อ
นาทีนะ
อุ๊ยเร็ว
ค่ะ
ส่วน
มาก
เร็วนะคะเร็วแล้วเขาก็
ค่ะ ใช่ๆ
ค่ะ
บอกว่าแล้วหลับลึกมากหลับ
อ๋อ
อืม
ลึกกว่าคนที่นอนเตียงนอนเตียงอาจจะแบบพลิกไปพลิกมากระสับกระส่ายหนึ่งอาจจะฟูกแข็งไป
ค่ะ
อ๋อ ใช
นุ่มไป
อ๋อ เห่มือนมันจดจ่ออยู่จุด ๆเดียว
ใช่ค่ะผ้า
ค่ะ
อืม
อาจจะนอนไม่สบาย
อืม
ค่ะ
หรืออะไรแต่ถ้านอนเปลเนี่ยจะต้องมีการแกว่งนะคะ
แกว่งไปแกว่งมา
ค่ะ
แกว่งไกวไปไปมาค่ะ
เปรียบเทียบเหมือนเหมือนตอนเด็ก ๆ ใช่ไหมคะ ที่คุณ
ใช่เหมือน
ใช่ค่ะ
แม่เราแกว่งอา
นึกถึงไกวเปล
เด็ก ๆก็จะนอนหลับ
ถูก
ค่ะ
ก็คือจะหลับสนิทหลับ
สนิท
อืม
ลึกด้วยนะคะ
ค่ะ อา
ค่ะ
สำหรับคนที่แบบว่านอนไม่หลับเครียดก็คือเปลี่ยนอิริยาบถก็ได้อาจจะไปซื้อเปลเอามาไว้อะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าเปลี่ยนในห้องนอนทำให้เราเปลี่ยนบรรยากาศก็ได้การเปลี่ยน
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
บรรยากาศก็จะทำให้คนที่นอนไม่หลับเนี่ยคือหลับง่ายขึ้น
อืม
อืมค่ะ
การนอนเปลก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะที่สำหรับคนนอนไม่หลับเครียดหรืออาจจะแบบว่ามีเรื่องคิดมากปล่อยวาง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยก็ลองดู
ค่ะ อืม
การนอนเปลก็ดีที่สุดเหมือนกันนะ
ค่ะ
ค่ะเหมือนเวลาไปพัก
คะ
ค่ะ
ผ่อนเนาะ
พักผ่อนมัน
ชายทะเลเขาก็เอาเปลไปผูก แล้วก็นอนสบาย
ใช่ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยอืม
ค่ะเขามีการวิจัยกันแล้วนะคะ
ค่ะ ค่
ค่
ค่ะ
ะ
ะอืม
แล้วอีกเรื่องหนึ่งมหัศจรรย์
มหัศจรรย์
มหัศจรรย์อีกแล้ว
มหัศจรรย์เขาบอกว่าเราสามารถเพาะอวัยวะของมนุษย์เราเนี่ยไว้ในกระเพาะหมู
ค่ะ ไว้ในกระเพาะหมู
อุ๊ย
จริง
หือ
มันทำไมทำได้อะคะ
อ้าวเขาบอกว่าใช้เซลล์เนื้อเยื่อเอาไปปลูกถ่ายใน
ค่ะ
ค่ะ
กระเพาะหมูเนี่ยเขาบอกว่า
ค่ะ
ในกระเพาะหมู
มีนักวิ
หมูที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยนะคะ
หมูหมูที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยค่ะ
อ๋อ
โอ้โฮ
โดยการที่เขาบอกว่าเออเลือดเลือดที่แบบว่าเราสมมุติว่าเซลล์ของเราเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เซลล์ของเราเนี่ยคือเดี๋ยวนี้คนเราเวลาเป็นอะไรอย่างเงี้ยจะต้องรอ
ต้องเก็บอา
รอคนมาบริจาค
อ๋
ใช่ ต้องมีเซลล์
อวัยวะ
อ
อะไรมาปลูกถ่าย
ต้องรอคนนู้นมาบริจาคแต่เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้วิวัฒนาการเนี่ยสามารถเอาเซลล์มา
ค่ะ
ปลูกถ่ายใน
มามาปลูกถ่ายในกระเพาะหมูทำให้
อื ม
อ๋อ
ได้อวัยวะคนที่แบบว่าป่วยหรือว่าขาดอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ก็คือว่าจะได้แบบสิ่งที่ทดแทนได้ง่ายขึ้นไม่ต้องรอเวลา
ค่ะ อ๋อ ไม่ต้องรอคนมาบริจาค
ใช่ค่ะมัน
ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นแบบวิวัฒนาการนะคะแต่เขาบอกว่าจะใช้ได้เมื่อไหร่เนี่ยเร็วๆนี้เพราะว่าเขามีการทดลองจากน้องหนูอีกแล้ว
น้องหนู
อุ๊ยน้องหนูทดลองอีก
น้องหนูอีกแล้ว
ค่ะ
แล้วอะ
ทดลองกับน้องหนูก็ปรากฏว่าเห็นผลเขา
ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็บอกว่าตอนนี้เขากำลังวิจัยอยู่เกี่ยวกับว่าถ้าเกิดว่าของเราเนี่ย
ค่ะ
เพาะอวัยวะได้แล้วเอาไปใช้กับคนพอใช้กับคนแล้วอ่ะสิ่งนู้นสิ่งนี้มาทดแทนได้เนี่ยเขาก็จะประกาศใช้
อืม อ๋อ
วิวัฒนาการของวิทยาศาสตร์ก็จะแบบว่าแพร่กระจายขึ้นแต่จริงๆแล้วเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีเก่งนะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่การ
ใช่ค่ะคน
เก่ง
วิจัยอะไร
เก่งเก่ง
มาก
กว้างขวางขึ้น อืม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วเรื่องสุดท้ายนะคะอยากจะฝากกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงผู้หญิง
อา
อืม
หลายคนน่ะชอบถาม
ค่ะ
พี่แจงคะหนูซื้อเครื่องสำอางมาซื้อมาแล้วมันไม่ได้ใช้ก็ซื้อเก็บเก็บเขามีโปรโมชั่นตามห้างสรรพสินค้าก็แห่ไปซื้อทั้ง
อืม ค่ะ แห่ไปซื้อ
ค่ะ
ครีมบำรุงทั้งเครื่องสำอาง
<chuckles> อา เยอะแยะเลย
แล้วปรากฏว่าก็คือว่าไม่ได้ใช้หมดอายุกลัวใช้แล้วจะแพ้จะเป็นผื่น
ค่ะ
อ๋อ
ขึ้นหน้าอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดน้องไม่ใช้กับหน้าก็เอามาใช้กับตัวถ้า
ค่ะ
อืม
หมดอายุแล้วถ้าเป็นครีมบำรุงนะคะพี่ทำอยู่
อ๋อเอามา
จริงๆค่ะเอามาทาผิวเนี่ยค่ะ
อ๋อ
อ๋อใช้ได้เหรอคะ
ทาผิวทาตัวอย่างพวก whitening
อาค่ะ
ค่ะ
whitening ที่ทาหน้า
หน้า
ทาหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถเอามาทาตัวได้ถ้ามัน deadline หมดอายุแล้วเรา
อื ม
อ๋อ
อย่าไปเสี่ยงกับหน้าเรานะคะเพราะหน้าเราเนี่ยมันเป็นอะไรที่บอบบาง
ค่ะ มันบอบบาง
ใช
แล้วก็
ค่ะ
่
ละเอียดอ่อนแต่
ใช
ค่ะ
่
ตัวเราเนี่ยอาจจะมีเขาเรียกว่าความ
กราน
ทนทาน
กราน
อืม
กล้าน
กร้านกว่า
ไม่ใช่
<chuckles>
ค่ะดีหนูไม่ใช้อีกคำหนึ่ง
อาจจะมีความ ใช่อะไรคะ
ด้าน <laughs>
<laughs> ว่าเขาเขาจะมีความทนทานกว่าก็คือว่า
ค่ะ
ค่ะ
อะไรที่แบบว่าครีมหรือเครื่องสำอางที่เราหมดอายุแล้วเราก็สามารถเอามาทาผิวทาขาทาเท้าทาตัวได้อย่า
อา อ๋อค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ไปทิ้งเสียดายเพราะว่า
อืม
อืม
บางทีเนี่ยเราเข้าใจผู้หญิงเราอะรักช็อป
ใช
ค่ะ
อะไรเซลล์ปุ๊บพอเซลล์ปุ๊บตาโตเลย
่ นะ
มาเป็นเซต
ตาโตเป็น
กวาดเลย
อ่าใช่
ค่ะ <chuckles>
แล้วอีกอันนึงพวกโทนเนอร์
ค่ะ
อ๋อ
โทนเนอร์เนี่ย
อืม
โทนเนอร์
เอาไว้นี่ทำเล็บ
อ
อืม
ทำเล็บ
า
เวลาเราไปตัดหนังหรือทำเล็บเราก็เอา
อาค่ะ
อ๋อมาเช็ดเช็ดได
โทนเนอร์มาเช็ดฆ่าเชื้อโร
เช็ด อ๋
้
คได
อ๋
้
อ
อ
นะเห็นไหม
ค่ะเลย
ค่ะ
เขาก็มีเทคนิคของเขานะก็คือว่าอย่างพวกโทนเนอร์อะไรอย่างเงี้ยเราทำเล็บหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เอาสามารถมาเช็ดเล็บ
อาค่ะ
มาเช็ดเช็ดได
เช็ดอะไรได้
ค่ะ
้
ทำความสะอาดตามซอกเล็บให้สะอาดได้ก็มา
ค่ะ
อ๋อ
ใช้ได้แต่อย่าไปใช้กับหน้าเดี๋ยวมันจะมีอันตรายแบบ
มีประโยชน์ อา
ใช
ใช่
เป็นผื่นขึ้
่
ค่ะ
นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเครื่องสำอางถ้าเกิดสมมติหมดอายุแล้วเราก็สามารถเอาไปบริจาคได้อย่างที่เราเคย
ค่ะ
อืมใช่ค่ะ
นำเสนอใช่ไหมคะน้องนุ๊กที่สภากาชาดนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
จะได้เอาไปแต่งหน้าศพ
อืม
อืม
นะคะเราก็ได้บุญด้วยแล้วบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเก็บเก็บเก็บทิ้งเสียดาย
ค่ะ ใช่
เราก็
ค่ะ
ค่ะ
เก็บรวมรวมของแม่ของน้องของพี่ของญาติอะไรเงี้ยรวมทีเดียวแล้วก็ไปบริจาคที่สภากาชาดก็ได้
อืม ใช่
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
อืม
ค่ะก็ถือว่าได้บุญด้วยแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
รู้สึกว่าไม่เสียเงินโดยเปล่าประโยชน์
ใช่ ยัง
ค่ะ
ใช่บางที
ได้ทำประโยชน์ต่ออืม
ใช่นุกรู้สึกว่าอุ๊ยอันนี้แห้งแล้วพี่จุ๊บอันนั้นจะ
ค่ะ
อ
เสียแล้ว
คือถ้าทิ้งไป
า
อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือหมดประโยชน์ไปเลย
ใช
ถูก
่
อืมแต่อัน
ค่ะ
นำไปบริจาคดีกว่า
นี้ให้คนอื่นได้ใช้ได้อีก
แล้วได้ประโยชน์ด้วยนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะเอาละค่ะแล้ววันนี้แฟชั่น
อ๋อ
แฟชั่น
แฟชั่นเรามี
สั้นๆ
อืม
แฟชั่นมาฝาก
พอมี มีเวลาเหลือนะคะ เป็น
มี
ค่ะ
แฟชั่นเล็กๆน้อย
ค่ะมีเวลาแฟชั่นนะคะเกี่ยวกับเรื่องการติดกิฟต์
ๆ ค่ะ ใช่ค่ะ
ให้เข้ากับรูปหน้าแต่ก่อนอื่นเราต้องไปดูรูปหน้าก่อนนะคะว่าหน้าใครแบบไหน
ค่ะ อืม
<chuckles>
จะติดกิฟต์แบบไหนกับทรงผมแบบไหนค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่
ใช่
ค่ะถ้า
ะ
ค่ะ
เกิดภาพพร้อมมาเลยนะคะนี่
นี
่
มีแต่
อันนี้
อันนี้หน้า
ส่วนมากนางแบบเขาจะหน้าแบบ
ใช่ค่ะน่าจะ
หน้ารูปไข่
อ่า รูปไข่เลยทั้งนั้น
รูปไข่แต่เขาบอกว่าถ้าหน้ารูปหัวใจนะคะสาวๆที่เป็นหน้ารูปหัวใจนะจะดูดีสุดๆเมื่อใช้ ผ้าคาดผม
อาใช่ค่ะเหมือนคนกลางเลย
หรือว่าพวก พวกอะไรนะที่ติดอะบนพวก hairband อะไรอย่างเงี้ยค่ะติดเป็น
อาใช่ใช่ค่ะเหมือนแบบว่าเป็นสายถักพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาคาด
ใช่สายถักเป็นพวกที่
ค่ะ
ไว้
คาดเอาไว้นะคะสาวๆที่เป็นแบบหน้ารูปหัวใจนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ส่วนหน้ารูปเหลี่ยมหรือที่มีพื้นที่บนใบหน้าค่อนข้างมากนะคะเหมาะที่จะปล่อยผม
<chuckles> ค่ะ อา
ไว้ให้แบบว่าหน้าเราจะได้
มันปิดๆ
ปิดหน้า
ดูแบบว่าเรียว
หน่อย
ไว้
เล็กนะคะ
อาใช่
ค่ะ
เมื่อเรารวบผมไปด้านหลังไว้นะคะก็ควรหาเครื่องประดับสวยๆสักชิ้นหนึ่งก็พอแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นกิ๊บ
อืม
คือแบบ
ที่คาดผมโบว์อะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ
ค่ะ อย่างนี้ค่ะก็จะมีตัวอย่างรูปมาให้ดูนะคะก็
ค่ะ
ค่ะ
คือว่าจะเป็นเหมือนอันนี้เลดี้กาก้าหรือเปล่าคะคุณ
ใช่ค่ะแรงมาก
ค่ะ
อันนี้เขาแบบเยอะไปนะ
ตามแฟชั่น
เยอะอันนี้แต่เขาจะยอมรับนะให้เขาเนาะ
ใช
ค่ะ
แฟ่ชั่น
ค่ะ
พี่ชอบแฟชั่นในนี้มากเลย
อันไหนคะ
ขอเมาส์เขาหน่อยไอ้แฟชั่นชุดเนื้อ
อ๋อ
อ๋อ
เดือนแล้วเขาบอกว่า
ชีสามารถอะ
แล้วได้ไปเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ด้วยนะ
โอ้โฮ
อีชุดเนื้อของชีอ่ะ
ค่ะ
คือแบบว่าแรง
แรงมาก
แล้วตอนนี้ชีกำลังบ้าเวอร์ซาเช่อยู่
น่าใช่
เวอร์ซาเช่
อืม
ค่ะ
บอกว่าอะไรที่เป็นแบบว่าลายกราฟิก
ใช่เห็นเขาบอก
สไตล์วินเทจ
ค่ะ
เห็นเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเขาจะแต่งตัวด้วย
ไง ใช่ ค่ะ
แบรนด์ของ Versace เนี่ยหนึ่งเดือนเต็มๆนะพี่จุ๊บการ์ตูนแว่วข่าว
ค่ะ เห็นไหม
โอ้โฮ
มานะนี่แรงจริง
นี่ก็ต้องแบบว่าไม่ต้องไปซื้อนะคะเพราะว่ามันแพงเราก็ไปหา
ค่ะ
ใช่
แถว
ตลาดนัดสวนรถไฟ
อะไรตลาดรถไฟ
ใช
<chuckles> ค่ะ
่
นี่ดูรายการวันก่อนอะไรนะตีท้ายครัว
ค่ะ ตีท้ายครัว
ค่ะค่ะ
มีน้องที่ได้เดอะสตาร์คนล่าสุดเนี่ย
อ๋อโน้ต
อืม
นั่นแหละเขาไปซื้อเสื้อกระโปรงตัวละสิบบาท
น้องโน้ต กระโปรงสิบบาท
โอ้โฮสิบบาท
<chuckles> ใช่
ถึงจะบอกนะคะคุณผู้ชมว่าบางครั้งเนี่ยแล้วสวยด้วยเขา
ใช่เป็น
ค่ะ
ใส่ออกรายการสวยมากบางครั้งเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องแบบว่า
ลายดอกอืม ค่ะ
ไปเสียเงินซื้ออะไรที่แพงๆ
แพ ง
เราสามารถมา
ค่ะ
adapt ใส่แล้ว
ๆใช
อืม
ทำให้เราดูดีก็ได้เห็นปะเขาเป็นเขาเป็นซุปตาแล้วนะตอนนี้
่ ค่ะ ใช่ค่ะ
อีกหน่อยก็ออกอัลบั้มมีนู่นมีนี่ใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะ
ค่ะและอีกอันนึงนะคะหน้ารูปไข่หรือรูปหน้ายาวนะคะเหมาะกับ
ค่ะ
ค่ะ
การติดเครื่องประดับไว้ที่บริเวณด้านข้างศีรษะแล้วก็เพิ่ม
ข้าง ค่ะ
volume ให้กับเส้นผมให้แบบอาจจะม้วน
ใช่อย่างพี่นุกก็ได
ม้วนเป็นเกลียวอะไรอย่าง
โอ้โฮ
้
เงี้ยค่ะ
โอ้โฮกิฟ
ค่ะ
อ่ะ
<chuckles>
อันนั้นน่ะเหมาะกับพี่
แรงมาก
เหมาะกับพี่
ค่ะ
พี่ก็ชอบติดเมื่อก่อนนี้ก็ติด
ค่ะ
เหมือน
กิฟนะ
อ๋อใช่
กิฟสมัยนักเรียนอะค่ะกิฟ
ใส่นักเรียน
แต่มันใหญ่มากนะพี่นุก
แบบนี้
ใช่
มันใหญ่มากค่ะ
เออ สวยค่ะแปลกดีแฟชั่น
สมัยนักเรียนก็จะเป็นแบบเหล็กๆใช่ไหมคะ
อ๋อใช่กิ๊
ใช่ค่ะเด็กๆสี
เหล็กๆหรือสี
บเขาเรียกว่ากิ๊บ
ดำ
ดำ
แป๊ะปะ
ต้องสีดำด้วย
เออแป๊ะแป๊ะ
ใช่แต่นี้ก็เป็น
ค่ะ
พลาสติก
แฟชั่นนะแฟชั่นก็นำมาเสนอกันนะคะก็
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อัปเดตกันไปนะคะก็คือใครแบบว่าคิดไม่ออกว่าจะแต่งยังไงก็ดูรายการเรานะคะช่วงผู้ห่ญิงสวยเป็นนี่แหละค่ะ
ค่ะ ใช ค่ะ ค่ะ
นะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะเอาละค่ะ
ค่ะ
ครบถ้วนมาแล้วนะคะ ช่วงหน้าพี่จุ๊บแจงอยู่กับเราใช่ไหมคะ
อยู่สิคะ
ค่
ค่ะ เรา
ค่ะ
ะ
มีเรื่องราวดีๆนำมาฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นอนนะคะ ต้องติดตามชมช่วงหน้าช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยว
แต่จริงๆพี่ก็ใช้นะเครื่องสำอางหมดอายุอะ
ค่ะ ว่าหนูไม่ใช้หนูไม่กล้าใช้อะ
ไม่ใช่เอามาใช้ทาตัว
เอามาใช้เออ